มิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสังหาสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ น้อมไปที่หลวงปู่ดู่ไปที่องค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิขอบารมีหลวงปู่แผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุให้พ่อแม่ญาติพี่น้องทุกภพทุกชาติเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย วีรกษัตริย์วีรสตรีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พระสังฆราชพระสยามเทวาธิราชพระอินทร์ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พร้อมบริวาร พระยายมราชพญาครุฑพญานาคพร้อมบริวาร เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเมืองบางบทเมืองลับแลชาวป่าหิมพานต์ เสื้อเมืองทรงเมืองทุกจังหวัด พระเพิงพระพายพระพิรุณพระแม่โพธิ์ศพพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระคลัง ดินแดนสุวรรณภูมิสิบสองปันนา ผู้มีอุปการะคุณต่อเราต่อวัดป่าธาราภิรมย์วัดถ้ำเมืองนาและสาขาทั้งหลาย ผู้ที่อธิษฐานขอความช่วยเหลือ อธิษฐานสิ่งใดไว้ น้อมพลังงานไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้น พระภูมิทั้งหลายทรงวิญญาณครอบวิมานแก้ว ขออาราธนากำลังบารมีหลวงปู่ดู่ ผ่านรูปนามข้าพเจ้า แผ่ไปตามคำอธิษฐานนี้โดยไม่มีประมาณ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาราบาดาบาเจกานันจะยังพลัง อาลาหันตานันจะเตเชนาราคังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัม สัพเพสังฆา ภาลาบาตาบาเจกานันจะยังพลัง อาลังหันตานันจะเตเชนาราคังพันธามิสัพพโส เพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลาปตาบาเจกานันจะยังพลัง อาลังหันตานันจะเตเชนาราคังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิธามิ ธัมมังอธิธามิ สังฆังอธิธามิ สเพสตาสัทธาโหนตุ อาเวลาสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กาตังบุญญังพลังไม้ห้าง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด สาธุ ด้วยสัจจะอธิษฐานนี้ ขอการอธิษฐานทุกครั้ง จงเป็นผลสำเร็จ สาธุ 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 หันธรรมยังอภินหาปัจเวคณาปาทังพนามเส ชาลาธัมโมมิชาลังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มาราณะธัมโมหิมารานังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานาเบ นานาภาโววินาภาโว จะละเว้นเป็นต่างๆ คือจะต้องพันผ้าจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุ ปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย อย่างกัมมังกาลิสา มิกัลละ วาบากังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอาภิทังปัจเวคิตาพัง เราทั้งหลาย พึงพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด มอง มองภาพหลวงปู่ <coughs> มองสบายๆ กรรมฐานรูปภาพ จับภาพหลวงปู่ให้แม่นๆ ท่องไตรสรณคม ในใจ พลังงานไตรสรณคม คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นรากแก้วของความดี ของพระพุทธศาสนา เมื่อเราบริกรรมขึ้นมา แสงสว่าง แห่งความเป็นทิพย์ก็บังเกิดขึ้นกับจิตของเรา เราจะไม่ลืม ไปทุกภพทุกชาติ <coughs> จะสังเกตได้ จากคาถา ต่างๆจะมี คำที่เกี่ยวข้องกับ พุทโธธัมโมสังโฆพุทธังธัมมังสังฆัง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งนั้นเพราะว่าถ้าเอ่ยแล้วเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์ เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่า กล่าวถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นบุญ ชนะด้วยบุญ แพ้เพราะขาดบุญ ถ้าจะชนะอะไรก็ชนะด้วยบุญ โดยเฉพาะ ภาพหลวงปู่เป็นพระโพธิสัตว์ เรานึกมาที่จิตเราบ่อยๆจิตเราก็จะเป็นพระโพธิสัตว์ นึกถึงบุญ บุญก็มา ถ้านึกถึงบาปบาปก็มาหาเราเช่นเดียวกัน บาปเข้าทาง ทางสื่อต่างๆทำให้เรา เศร้าหมองแล้วก็ดึงเรื่องที่ไม่ดีเข้ามา ถ้าเราดูสื่อต่างๆมันจะไปกระตุ้น กรรมเก่าที่ยังไม่ส่งผลให้ส่ง ในกรณีเดียวกัน ถ้าเราสวดมนต์เรานึกถึงพระ มันจะไปกระตุ้น บุญเก่า ที่ยังไม่ส่งให้ส่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครทำได้ ก็จะเป็นไปตามหลักการที่พระอาจารย์แนะนำไป เป็นของที่ ทำได้ไม่ยาก ถ้าเราเริ่มสวดมนต์เริ่มกำหนดบ่อยๆเพราะว่าไม่ต้องลงทุนอะไร ลงทุนหัวใจนั่นแหละ นึก นึกเอา สวดมนต์บริกรรมเอาใจใส่ศรัทธาก็ทำได้ แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น ในชีวิตของเรา ถ้าใครนึกได้มาก ก็สิ่งดีๆก็จะมาในชีวิตเรามาก นึกถึงภาพหลวงปู่หลวงปู่มีบารมีทั้งสิบ ที่เต็มแล้ว บุญของหลวงปู่มีเท่าไหร่แล้วก็มีเท่านั้น หลวงปู่มีความเป็นพรหม พรหมวิหารสี่มีเมตตา มีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ความเป็นพรหม ก็เกิดขึ้นกับเราเช่นเดียวกัน ความเป็นพรหมความเป็นพระโพธิสัตว์ความเป็นผู้มีบุญบารมี ก็จะบังเกิด ตามสิ่งที่เรานึกนั่นแหละ ก็คือภาพหลวงปู่นั่นเอง ช่วยในการแผ่บุญ